วิชาภาษาไทย บาย คุณครูโบ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโบ ในวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคย ภาษาไทยในวันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องคำที่มีความหมายโดยตรง และโดยนัย จะเป็นอย่างไรกันนั้น ไปชมกันได้เลย อันดับแรกนะคะ เรามาดูที่ความหมายของคำว่าความหมายโดยตรงก่อน ความหมายโดยตรงนะคะก็คือ ความหมายที่เราใช้กันตามปกติในภาษาค่ะ ซึ่งในการใช้สื่อความหมายก็จะตรงตามตัวอักษร หรือตรงตามความหมายที่มีอยู่ในพจนานุกรมนั่นเอง สำหรับความหมายโดยนัยนะคะ ความหมายโดยนัยคือ ความหมายของคำที่ไม่ใช่ธรรมดา แต่เป็นการกล่าวเปรียบเทียบค่ะ หรือที่เราเรียกว่าอุปมา ซึ่งในการอุปมาเราจะใช้เพื่อกล่าวเปรียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งนั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างคำที่มีทั้งความหมายโดยตรงและโดยนัย เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการสื่อสาร นักเรียนจะใช้คำเหล่านี้ต้องระวังนะคะ ในการใช้ต้องใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์ในการสื่อความของตัวเอง และในการรับสาร นักเรียนก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ แปลให้ดีว่า ผู้ส่งสารใช้คำเหล่านั้นในความหมายโดยตรงหรือโดยนัยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำแรกค่ะคำที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคำว่าหมู เรื่องหมูหมูนะคะ คำว่าหมูนะคะ ในความหมายโดยตรง อย่างเช่นครูพูดว่า แม่ของฉันเลี้ยงหมู3ตัว แม่ของฉันไปตลาดเพื่อซื้อเนื้อหมู ถ้าเป็นใน2ประโยคนี้นะคะ จะเป็นความหมายโดยตรง หมูในที่นี้หมายถึงสัตว์สี่ขาใช่ไหมคะร้องอูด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 เนาะ แต่ถ้าครูพูดว่า การเรียนในวันนี้เป็นเรื่องหมูหมู เรื่องหมูหมูสำหรับฉันเลย คำว่าหมูในที่นี้นะคะ หมายถึงเป็นเรื่องที่ง่ายทำได้ไม่ยาก ต่อมาคำว่าหินค่ะ คำว่าหินนะคะ ถ้าพูดว่าเขาขว้างก้อนหิน เขาเดินสะดุดก้อนหิน ฉันเตะก้อนหิน ตรงนี้นะคะจะเป็นความหมายโดยตรงนะคะ ใช้สื่อสารหมายถึงหินที่เป็นก้อนแข็งๆจริงๆนะคะ แต่ถ้าพูดว่า เรื่องวันนี้เป็นเรื่องหินจริงๆ ฉันทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้เพราะมันหินมากจริงๆ หินในที่นี้นะคะหมายถึงเรื่องที่ยากทำได้ไม่ง่ายนะคะ เป็นการกล่าวเปรียบเทียบความยากกับความหนักของหินนะคะ เอามาอุปมาร่วมกันเนาะ ต่อไปนะคะคำว่า ลิง คำว่าลิงนะคะมี2ความหมายเหมือนกันค่ะ ถ้าพูดถึงว่าไปเที่ยวสวนสัตว์เจอลิงนะคะ ลิงก็คือสัตว์จริงๆ แต่ถ้าพูดว่า เขาอยู่ไม่นิ่งเลยซนอย่างกับลิงนะคะ ตรงนี้จะเป็นการกล่าวเปรียบเทียบโดยใช้ความหมายโดยนัยแล้วนะคะ ก็คือกล่าวเปรียบว่าเขาอยู่ไม่นิ่งเลยเหมือนกันกับลิงนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะคำว่าเต่าคำว่าเต่านะคะ เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเต่าเป็นยังไงเอ่ย เต่าเดินช้าใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าอ้าว ฉันสงสารเต่าเจอเต่าคลานอยู่ก็เลยเอาไปปล่อยลงน้ำเต่าในที่นี้ก็หมายถึงสัตว์ ที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะ แต่ถ้าพูดว่า เขาทำงานไม่เสร็จสักทีช้าอย่างกระเต่า ก็คือกล่าวเปรียบเทียบนะคะ ความหมายโดยนัย ก็คือคนที่ทำงานช้าเหมือนกันกับเต่านั่นเอง ต่อมานะคะคำที่เป็นคู่คำตรงข้ามกันนะคะ อย่างเช่น ขาวกับดำนะคะ ก็กล่าวเปรียบเทียบกันเหมือนกัน ขาวก็เป็นตัวแทนของสิ่งที่ดีงามนะคะ ดำก็เป็นความหมายโดยนัยของสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ถ้าความหมายโดยตรงก็คือสีขาวกับสีดำตรงตัวนะคะ คำต่อมานะคะคำว่าแกะดำ แกะดำค่ะ นำมาใช้ในความหมายทั้งโดยตรงและโดยนัยได้เช่นกันนะคะ ถ้าความหมายโดยตรงก็หมายถึงแกะที่มีลักษณะขนสีดำใช่ไหมคะ ขนฟูๆสีดำเนาะ แต่ถ้าพูดในความหมายโดยนัยนะคะ แกะดำค่ะจะหมายถึงคนที่ทำตัวแตกต่างไปจากเพื่อน มีพฤติกรรมที่แปลกแยกแตกต่างจากคนโดยส่วนมากนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น กาฟิลไม่ยอมทำงานส่งคุณครูอยู่คนเดียว เขาเป็นแกะดำของห้อง หรือจะพูดว่า วันนี้ มิ้วใส่ชุดพละมาเพียงคนเดียว เขาจึงกลายเป็นแกะดำของเพื่อนๆทำไมเราถึงใช้แกะดำกับคนที่ทำตัวแตกต่างจากเพื่อน ก็เพราะว่าลักษณะของแกะโดยส่วนมากเป็นยังไงคะ มีขนสีขาวใช่ไหมคะ พอมันตัวไหนมีขนสีดำมันก็จะเด่นชัด แล้วก็จะเห็นว่ามันแตกต่างไปจากเพื่อนนั่นเอง
หลังจากที่เรียนรู้กันไปแล้ว คุณครูก็มีการบ้านมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ การบ้านวันนี้ง่ายๆค่ะ คุณครูกำหนดคำให้ 5 คำ ให้นักเรียนนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคส่งครูค่ะ คำละ 2 ประโยคนะคะ ประโยคแรกใช้แต่งความหมายโดยตรง ประโยคที่ 2 ใช้ความหมายโดยนัยของคำค่ะ คำที่ครูกำหนดให้มีดังนี้ คำที่ 1 คำว่า ลิง 2 เต่า 3 หิน 4 ดาว 5 แพะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าหมู ประโยคแรกนะคะ ความหมายโดยตรง เช่น พ่อของฉันเลี้ยงหมู3ตัว ความหมายโดยนัย เช่น การบ้านภาษาไทยวันนี้เป็นเรื่องหมูหมู หมูหมูจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเรียนในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูกันด้วยนะ ครูโบรอตรวจงานของทุกคนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะ